เทคนิคสอบติดสอวน.เคมีนะ ข้อสอบฉบับนี้เป็นสอวน.ปี 64 นะครับ เทคนิคที่ 1 ก็คือคะแนนมาจาก choice ที่ถูกครับ ไม่ใช่คำตอบที่เป๊ะ เนื่องจากข้อสอบเนี่ยครับมีเวลาจำกัดแล้วก็ห้ามใช้เครื่องคิดเลขด้วย คือเรามีเวลาทำเฉลี่ยแล้วข้อละ 2 นาทีกว่าๆ ถ้าเราเรียนรู้สเต็ปการคิดจากหนังสือทั่วไปหรือคลิปที่เฉลยเกินเป็นข้อละ 5 นาที 6 นาทีเนี่ยแล้วครูใช้วิธีเหล่านั้นทำครูเองก็ทำข้อสอบไม่ทันเวลาเหมือนกันครับ และในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครูใช้สเต็ปวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งครับตอนสอบจริง จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปเฉลย ส่วนเทคนิคที่ 2 ก็คือให้เราเลือกทำพาร์ทที่คุ้มคะแนนก่อนครับ ข้อสอบอัตนัยเนี่ยครับ 15 ข้อ 30 คะแนน ในขณะที่ปรนัยเนี่ยครับ 60 ข้อ 60 คะแนน ข้อละ 1 คะแนนเองนะ เราทำข้อสอบอัตนัยก่อนครับ ทำเสร็จ 15 ข้อเนี่ย เราจะได้คะแนนไปแล้วถึง 1 ใน 3 ของข้อสอบเลยนะ แล้วเวลาที่เหลือค่อยมาทำปรนัยครับ โดยตอนทำปรนัยเนี่ยให้เราเลือกทำบทที่เราถนัดก่อน ส่วนบทที่เราไม่ถนัดเนี่ยเอาไปทำทีหลัง แบบนี้เราจะได้คะแนนสูงครับ เพราะว่าสมองเราจะไปล้าแค่ตอนท้ายๆสำหรับคลิปเฉลยนะครับ น้องเข้าไปดูได้ที่ dekwiz.com/chem5g นะครับ ครูได้ลงคลิปมาให้แล้ว สเต็ปการคิดที่ครูใช้เนี่ยครับ ทุกข้อจบในเวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมง นั่นแปลว่าถ้าน้องเอาสเต็ปการคิดแบบนี้ไปใช้เนี่ย น้องสามารถทำข้อสอบได้เสร็จทันเวลา 3 ชั่วโมงแน่นอน ข้างบนจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดข้อสอบนะ ให้น้องดาวน์โหลดข้อสอบมาทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ แล้วค่อยดูเฉลย ก็จะเกิดประโยชน์กับน้องมากที่สุด ขอให้น้องสอบติดสอวน.ครับ